สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหน และผลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันอีก สอง คู่ครับ คู่แรกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และรวมผล สอง นัดทั้ง สอง ทีมเสมอกันที่ สี่ ประตูต่อ สี่ และเป็นทางเรอัลมาดริดยิงจุดโทษเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม และส่งให้เรอัลมาดริดที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ส่วนผลอีกคู่เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และรวมผล สอง นัดเป็นบาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง ครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขัน AFC futsal Asiancup ซึ่งวันนี้ก็มีผลการแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ โดยเริ่มที่ผลของกลุ่ม A คู่แรกเป็นเวียดนามเสมอกับพม่าไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และอีกคู่เป็นทีมชาติไทย เอาชนะจีนไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และมาที่ผลของกลุ่ม B กันครับ คู่แรกเป็นอิรักถล่มเอาชนะซาอุดีอาระเบียไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และอุซเบกิสถานเอาชนะออสเตรเลียไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับ หนึ่ง เป็นทีมชาติไทยที่มี สาม คะแนน อันดับ สอง และ สาม เป็นพม่า และเวียดนามมีทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอันดับ สี่ เป็นทีมชาติจีนที่ยังไม่มีคะแนนครับ และมาที่สรุปตารางคะแนนกลุ่ม B ครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นอิรักที่มี สาม คะแนน อันดับ สอง อุซเบกิสถานมี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สาม และ สี่ เป็นออสเตรเลียและซาอุดีอาระเบียที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล AFC U ยี่สิบสาม Asiancup ซึ่งคืนที่ผ่านมามีผลการแข่งขันของกลุ่ม D มาอัปเดตกันครับ โดยคู่แรกเป็นอุซเบกิสถานเอาชนะมาเลเซียไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และผลอีกคู่เป็นเวียดนามเอาชนะคูเวตไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาที่สรุปตารางคะแนนกลุ่ม D กันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นเวียดนามที่มี สาม คะแนน อันดับ สอง อุซเบกิสถานมี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สาม และ สี่ เป็นคูเวตและมาเลเซียที่ทั้งสองทีมยังไม่มีคะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขัน รอบรองชนะเลิศกันไป สอง คู่ครับ คู่แรกเป็นอัลไอเอาชนะอัลฮิลาลไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ส่วนอีกคู่เป็นอุนซานฮุนไดเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่ามารินอสไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโปรตุเกสครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง กันไป หนึ่ง คู่ และผลเป็น เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะวิกตอเรียกิมาไรไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และรวมผล สอง นัดเป็น เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี ครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่ หนึ่ง กันไป หนึ่ง คู่ และผลเป็นอับดิสอตากันเสมอกับเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกซึ่งวันนี้มีลงเล่นนัดตกค้างกันไป หนึ่ง คู่ครับ และผลเป็นดันดี เอฟ ซี เสมอกับกลาสโกเรนเจอร์ไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีกกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไป สอง คู่ คู่แรกเป็นดินาโมเคียฟเอาชนะ เอฟ ซี มีนาไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และโอเล็กซานเดรียเสมอกันกับโอโบโลนโบรวาเคียฟไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโครเอเชียดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันกันไป หนึ่ง คู่ และผลเป็นดินาโมซาเกร็บเอาชนะ เอ็น เค วาราดินไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งกันต่อครับ โดยคู่แรกเป็น เอฟ เค โมแพ้ออสเกรแลนด์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง และ เอส เค บรานเอาชนะฮาคาม่าเมราทีนไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลลูวานครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมามีลงแข่งขันรอบที่ สอง กันไป สิบเอ็ด คู่ครับ โดยเริ่มจากคู่แรกเป็นเซเรโซโอซาก้าเอาชนะกรุลล่าโมริโอกะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นคาชิมะแอนเลอร์ชนะวานราเร่ฮาชิโนเฮ สองต่อ หนึ่ง มาชิดาเซเวียเอาชนะกิราวันสึคิเตคิวชู สองต่อ หนึ่ง และวิสเซลโกเบเอาชนะอิมาบาริ เอฟ ซี ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นนาโกย่าแกรมปัสเอาชนะโอมิยะอาดิยาไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอฟ ซี โตเกียวถล่มเอาชนะโยโกฮาม่า เอส ซี ซี ไปได้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คอนซาโดเลซัปโปโรชนะอาซุนคลาโรนุมาสึไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และอัลบิเร็กนิงาตะชนะอิวากิ เอฟ ซี ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นวิวาเรนนางาซากิเอาชนะจูบิโลอิวาตะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คาโกชิมะยูไนเต็ดแพ้โตเกียวเวอร์ดี้ไปสู่ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นอวิสปาฟุกุโอกะยิงจุดโทษเอาชนะมัตสึโมโตะยามากะไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติและช่วงต่อเวลาพิเศษที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลที่จะลงแข่งขันกันในค่ำคืนนี้กันครับ โดยเราจะเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลรีโวไทยลีก ซึ่งช่วงค่ำของวันนี้ก็จะมีโปรแกรมนัดตกค้างลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ ซึ่งคู่นี้จะเริ่มฟาดแข่งกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโรปาลีก ซึ่งคืนนี้จะมีลงแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง กันทั้งหมด สี่ คู่ และจะเริ่มแข่งขันพร้อมกันในเวลาตีสองตรง โดยคู่แรกจะเป็นอตาลันตาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่ต่อมาจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน เอ เอส โรม่าเปิดบ้านพบ เอ ซี มิลาน และคู่สุดท้ายจะเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์จะพบกับทางเบนฟิก้าครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างครับ โดยที่ในคืนนี้ก็มีลงเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง เช่นกันครับ โดย สอง คู่แรกจะเริ่มแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งจะเป็นทางลิวจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า และฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านพบกับวิกตอเรียเพลเซน ส่วนเวลาตีสองตรงก็จะมีโปรแกรมอีก สอง คู่ลงแข่งขันครับ ซึ่งจะเป็นเฟเนบาเช่จะพบกับทางโอลิมปิกออส และอีกคู่จะเป็น พี เอ โอ เค ซาโลนิกาจะเปิดบ้านพบกับทางคลับบรูซครับ มาดูกันต่อที่โปรแกรม AFC futsal Asiancup ซึ่งวันนี้ก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันกันทั้งหมด สี่ คู่ครับ โดยคู่แรกจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาตรง ซึ่งจะเป็นทาจิกิสถาน จะพบกับทางเกาหลีใต้ คู่เวลา สิบหกนาฬิกาจะเป็นทางอิหร่าน จะพบกับอัฟกานิสถาน คู่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นญี่ปุ่น จะพบกับคีร์กิสถาน และคู่สุดท้ายจะเริ่มเล่นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรง ซึ่งจะเป็นคูเวต จะพบกับทางบาเรนครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอล AFC U ยี่สิบสาม Asiancup กันบ้าง ซึ่งค่ำคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกัน สอง คู่ครับ โดยคู่แรกจะเริ่มลงเล่นเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง ซึ่งจะเป็นอินโดนีเซีย จะพบกับออสเตรเลีย ส่วนอีกคู่จะลงเล่นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งจะเป็นทางจอร์แดนจะพบกับกาตาร์ครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกกันบ้างครับ โดยในคืนนี้จะมีลงแข่งขันกันทั้งหมด สาม คู่ ซึ่งคู่แรกจะเป็นอัลทาวอนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลคาลีด คู่ต่อมาเป็นอัลฟาเตจะพบกับอัลไรเอ็ด และคู่สุดท้ายจะเป็นอัลชาบับจะพบกับอัลอับฮาครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีก โดยในคืนนี้จะมีลงเล่นนัดตกค้างกันอีกหนึ่งคู่ครับ ซึ่งจะเป็นซอย่าลูแฮงจะเปิดบ้านพบกับชักตาโดเนต โดยทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ